ครับ สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์จะ พูดถึง Series นะครับในการหาค่า e นะครับ e เป็นค่าคงที่ที่มีค่าประมาณ 2.7128 นะครับ โดยใช้ตัวนี้นะครับ เราจะมองยังไงว่า e หามาจาก Series ยังไงบ้างนะครับ มองทีละตัวนะครับ ตัวนี้เราอาจจะต้องกำหนดขึ้นนะครับ โดยผู้ใช้ว่าจะต้องรับเท่าไหร่นะครับ ข้อนี้สามารถใช้ factorial ได้นะครับ อ่ะ มาลองดูเลย ว่าเราจะปริ้นค่า e ยังไงนะครับ format เนาะเราลองปริ้นค่า e ออกมานะครับ print แล้วก็ e เท่ากับเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ ออกมา e เท่ากับ นะครับ %f นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์แล้วก็ math นะครับ dot e นะครับ ลองดูนะครับ import math โอเค ลองรันดูนะครับ โอเค Series นะครับ Series 2แล้วกัน เห็นไหมครับ 2.718 นะครับ เราได้นี้ออกมานะครับ ทีนี้เรามาดูทีละตัวนะครับว่า ในการวนค่า Loop เนี่ยเราจะมีอะไรบ้าง ฝั่งนี้นะครับ เราจะตั้งชื่อตัวแปรนะครับ เป็น sum e นะครับ ก่อนเข้า Loop ก็ต้องมีค่าเป็นเริ่มต้นนะครับ เป็น0นะครับ เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ แล้วเราลองรับค่าเข้ามาหน่อยนะครับ เป็นค่า n นะครับ n คือค่า infinity ตัวนี้นะครับ ที่เราจะวิ่งเข้าไปนะครับ n คือค่า infinity นะครับ ก็รับเข้าไป cast ข้อมูลด้วยนะครับ แล้วก็ input นะครับ input อะไร enter n แล้วกัน นะครับ enter n เข้าไปเพื่อจะวิ่งวน Loop เข้าไปในแต่ละ Loop ตรงนี้นะครับ อันแรกเป็น1ส่วน1 0 fac นะครับ ก็วิ่งตั้งแต่ 0 เลยนะครับ จนกระทั่งถึงค่า n สมมุติว่า n เป็น1เนี่ยก็จะวิ่ง 2 ครั้งนะครับ ตัวนี้นะครับ n เป็น 1 จนถึง1 fac นะครับ ดูดีๆนะครับ จนถึง1 fac ถ้า n เป็น 1 ต้องวิ่ง 2 ครั้งนะครับ โดยที่เริ่มวิ่งจาก 0 เป็นต้นนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ลองรันค่าเข้าไป for นะครับ ค่า for นะครับ i in range นะครับ ค่าเริ่มต้นเป็น 0 อยู่แล้วเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็วิ่งไปถึง n บวก1นะครับ n บวก1เพราะว่าเราจะ วิ่งตั้งแต่ 0 ถึง n นะครับ ปกติ loop for จะหยุดก่อนหน้า n 1 อันนะครับ แล้วก็เป็น n บวก1แทนนะครับ ทีนี้เราก็อัปเดตค่า sum นะครับ sum e บวกเท่ากับนะครับ บวกเท่ากับ 1 ส่วน ดูสมการดีๆนะครับ factorial นะครับ factorial ของตัวค่า i ที่วิ่งไปนะครับ ข้อนี้ใช้ factorial ได้นะครับ ก็ลองรันดูนะครับ math dot factorial นะครับ เห็นไหมครับ ก็เลื่อนแล้วก็เคาะ enter ไปของค่า i นะครับ อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ พอหลุดจาก loop แล้วเราลอง print ดูนะครับ print ค่า sum e ออกมานะครับ เราตั้งชื่อว่าเป็นe from series แล้วกันนะครับ แล้วก็ %f เลยนะครับ ออกไปก็คือเป็น % sum e นะครับ โอเค ทีนี้ค่า i ค่าตัวนี้นะครับค่า infinity เนี่ยจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เวลาเราทำ loop ที่เป็น Series นะครับ เราต้องเปลี่ยนค่า n ไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะดูว่ามันเข้าลู่เข้าค่านี้ไหมนะครับ สมมุติว่าเราป้อน n เท่ากับ1นะครับ จะต้องออกมา2 loop นี้นะครับ ก็คือได้แค่2นะครับเราลองป้อนดูนะครับ run ได้แล้วนะครับ ปกตินะครับ กด run ครับ enter n อันนี้ค่า e ที่เราพิมพ์มานะครับ สมมุติว่าเราเป็น2ก็เห็นไหมครับ 2.5เอาโอเค 2.5 นะครับ พูดผิด เมื่อกี้อาจารย์จะต้องป้อน 1 ใช่ไหมครับป้อน 1 จะได้ 2 นะครับ ได้ 2 ถูกต้องแล้วนะครับ ทีนี้สมมติเราป้อน 2 เมื่อสักครู่ มันก็เข้าใกล้เห็นไหมครับ มันก็จะลู่เข้าไปเรื่อยๆนะครับ ป้อน 3 บ้าง เห็นไหมครับ 2.6 ป้อน 4 ล่ะ นี่คือความสามารถของ Series นะครับ ก็คือเราจะป้อนไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ถ้ายังไม่พอเนี่ย ปกติ Series เนี่ย มันจะลู่เข้าเมื่อเราป้อนค่าเข้าไปเยอะๆนะครับ ลองป้อนไปเยอะสัก 100 เห็นไหมครับ เริ่มเข้าใกล้แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็ลองดูนะครับว่าเราจะเอาไปใช้ประโยชน์ยังไง ก็ต้องมองให้ออกว่า sum อันนี้คือค่าเริ่มต้นนะครับ อันนี้เป็น loop ที่ใช้ที่ infinity นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหม แต่เราต้องรับค่า infinity เข้าไปนะครับ แล้วก็วิ่งวนกี่ครั้งก็ใส่สูตรให้มันเหมาะสมนะครับ แล้วก็เอาไปปรับใช้งานนะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งเวลา run ก็คือสามารถที่จะต้องป้อนทีละค่าทีละค่าเข้าไปได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ลองเอาโค้ดนี้ไปฝึกฝนดูนะครับ ครับ สวัสดีครับ